สาย healthy ครับออกกำลัง
โอ้ย
แต่ก็เดิมพันไหมเนี่ย ใครแพ้ใครแพ้วิ่ง
เฮ้ย ดู ต้องโดนพ้น นี่ โดนจุดศูนย์กลางเขาแล้ว แล้วก็ชายหนุ่มวัยรุ่นกำลังดีไง
<laughs>
ไม่ปั้นดีจัง
ความฟิตไง
ยกมาซิ่ง
ก็วัยรุ่นมาเล่นกัน
โอ้โหยังจะกล้า
ดูโชว์ดูโชว์ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอาเอา
เอาไปเอา
เอา
โอ้โหไม่บอกเอาเอาไปอยู่เหี้ยริมเลยวะ
เอ อ กูก็ลองไง
สี่สอง
เพื่อมันหยอดเพื่อมันหยอด
เฮ้ย
ลูกนี้ลงเหลือเฟือเลย
ไม่น่าไปกันไหมนะ
เอ้าเฮ้ย
เลว
ไปไหนอ่ะโธ
ไอ้เหี้ยห่ลอกกูกูสามสี่เฮ้ยกูยอมกูยอมเพราะข่าวแล้วลูกพี่ต้องยอมกู
นี่รอเนี่ยมา
อ่าออกกำลังกายครับ
ได้เก็บก็ถ่ายอะไร
เอาผมก็ไปลงให้คุณว่าคุณเป็นคนดีเล่นกีฬา
ถ่ายแล้วคนดีแล้วล่ะแพ้เลยแหละ คนจะช่วยมันช่วยไปทำเร็ว
ใส่ healthy ไว้ใส่ออกกำลังนะครับนี่ดูดูดูอ่า
ไป
โชะโชะ
คนเอา
โชะ อันนี้สุรพล
ดู เอาบอกเถอะมึงอะโดนแล้วลูกเนี้ย
โดนไหมโดนไหมโดนโดน <laughs> โดนโดนตรงนี้ต้องโดน
ทีนี้กูที
โอ้โหมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ถามอยู่ เบรกไว้เบรกไว้พ้น ไป เอาแต่ลูกนี้
ได้เลย
ว่า
โอ้ย
โอ้ไล่เข้ามานี่
ทีมวัยรุ่น ทีมวัยรุ่นกับทีมที่นุ่มๆมาเล่นกัน
เก็บถ่าย
ไอ้ทีมวัยรุ่นไง
แต่ที่ช่วยแต่ที่จะช่วยน้องเก็บโอ้ถ่ายอยู่
ทีมวัยรุ่น
อ้าวก็ลงลงของกินเยอะแล้วมากินเสร็จก็ต้องมาออกกำลัง
ทีไอ้ตะกร้อเยาวชนเขาเล่นกัน
โอ้โห
แก่ไม่เกี่ยว
อันนี้ก็รุ่นอายุสี่สิบอัพขึ้นนะครับอันนี้เป็นตะกร้ออายุสี่สิบขึ้นนะครับ
ยืนดูยืนดูยืนดู โอ้วัยรุ่นดูความฟิตด้วยนะน้อย
โอ้โห สี่สิบห้าขึ้นจะเล่นได้นะครับตะกร้อสนามนี้
เฮ้ยฟาด
แต่ละคนก็จะมียาประจำตัวมียาเบาหวานความดันไขมันพอกตับอะไรเต็มไปหมดครับ
แต่ไม่กินหัวใจ
อ่ะครับเราจะกินข้าวแล้วเราก็ต้องมาออกกำลังโอเคครับสาย healthy อ่า เดี๋ยวต้อง ลงคลิปตกปลาบ้างแล้วว่ากินเที่ยวตกปลากินอย่างเดียวไม่
หมดเลยออกไป
เที่ยวกับตกปลาไม่มี
คนใจค้าง
โอเคครับผม เอาละอ่าจบกันด้วยลูกตกลูกนี้เจอกันคลิปหน้าครับ